สวัสดีครับก้าวหน้ากิติพัฒน์แก้วเจริญครับ
สวัสดีครับเทอร์โบครับชมชอบบุญมานะวงศ์ครับผม เป็นแฟนกันหรือเปล่าเหรอครับ อ๋อแฟนคลับครับแฟนคลับ แฟนคลับครับ
คือคำถามเนี้ยเรา โดนเยอะมากจริงๆแล้วเราเป็นพี่น้องกันครับเป็นแต่ไม่ได้พี่น้องแท้นะก็เป็นพี่น้องที่สนิทสนิทอะไรเงี้ย
อ่า ครับ สนิทสนิทเหรอ
อย่างนั้นแหละ
ครั้งแรกเจอกันที่ไหนก็คือที่ดาราเดลี่
เป็นงานเดินพรมแดง
งานเดินพรมแดงครับผม
ใช่ครับ อันนี้ก็เหมือนแบบ
แต่จริงๆตอนแรกเราไม่ได้คุยกันบ่อยไง
ก็คือเรา เหมือนเจอกันแล้วคุยกันแหละอันนั้นอ่ะคุยกันได้รู้จักกันอ่ะเลือกชื่อรู้จักอะไรกันครั้งแรกครับ
ครั้งแรกที่เจอกันรู้สึกยังไงเหรอครับก็คือรู้สึกว่าใครอ่ะ คือพี่ก้าวเขามีแบบมีแฟนคลับตะโกนชื่ออะตอนนั้นแต่คือตอนนั้นพี่ก้าวยังไม่ได้ มาทำงานในทางสายวายนะฮะ
อืม
ก็คือพี่ก้าวอ่ะ เขาเรียกว่าเดินสายร้องเพลงงานเพลงแต่ก็มีแฟนคลับตามเรียกก้าวหน้าก้าวหน้าแต่โบก็ไม่รู้จักไงเพราะโบไม่ได้ติดตาม
อืม
ทางเพลงทางนั้นอยู่แล้ว
อืม
ใช่ผมก็เอ้ยใครอ่ะ อย่างเงี้ยฮะ
หล่อ
หล่อเหรอ
หล่อ
สู้โบไม่ได้อย่างเงี้ย
เอ้ย
ใครอ่ะสู้โบไม่ได้เลย
ครั้งแรกที่เจอโบรู้สึกว่า เป็น เด็กคนหนึ่งครับที่ ต้องให้เรารอ คือเราอ่ะกำลังจะกลับบ้านใช่ไหมครับแต่ว่าก็ต้องรอน้องถ่ายรูปก่อนไงครับเราก็เลยแบบทำไมต้องรออ่ะ รอทำไมอะไรเงี้ย
เพราะว่ารอคนหล่อไง
อ๋อเราคนหล่อถ่ายรูปงี้
ใช่
โอเค
ต้องเข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจละ
สนิทกันตอนไหนล่ะครับก็ สนิทกันตอนซีรีส์เรื่องหนึ่งครับ
อืม
เราได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกันเนาะ
อืมก็เลยได้เจอกันบ่อยขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะช่วงเนี้ย
ช่วงนี้เจอกันบ่อยกว่าอีกครับ
บ่อยกว่าเดิม ก็สนิทมากขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้
ใช่ครับ
ถ้าจะให้วัดความสนิท กับเทอร์โบอยู่สักประมาณ 9.5 แล้วกัน
9.5
อีก 0.5 ไว้ให้เขาสนิทกับเพื่อนแล้วกันครับ
ให้สนิทกับเพื่อน
อืม
สำหรับโบนะครับถ้าจะเอาความสนิทก็9แล้วกัน
อืม
เลขสวยครับเลขสวย ไม่มีอะไรเลยเลขสวย
โอเค เคยทำอาหารด้วยกันไหมนึกก่อน
เค
เคยเหรอ
ย
ทำอะไรอ่ะ
ไอติม
อ๋อ
ไอติมครับ
จริงตอนนั้นเราก็ก้าวเพิ่งย้ายคอนโดใหม่ก็เลยแบบชวนน้องๆไปปาร์ตี้กันแล้วคราวนี้เรากินของคาวเสร็จแล้วสั่งของคาวมากินนะไม่ได้ทำเองเสร็จแล้วก็แบบอยากกินของหวานก็เลยทำไอติมกินกัน
เป็นไอติม แช่เขาเรียกไอติม
ไอติมป๊อปอ่ะ อ่ะ
popsicle
ใช่ง่ายๆอร่อยไหม
ไม่คือตอนโบอยู่อ่ะมันยังไม่แข็งเหมือนกินน้ำแดงอ่ะ
ก็เลยต้องใช้ช้อนตักเอา <laughs> ก็เป็นเมนูง่ายๆที่เราทำกัน
ครับ
ถ้าก้าวนึกถึงอาหารเกาหลีก้าวชอบ หม้อไฟเกาหลี อืม
อ๋อก็คือบูเดชิเกเนี่ยเหรอ
อืมใช่ใช่เพราะว่าเป็น
อ่า
เมนูที่เหมือนแบบเป็นหม้อไฟอ่ะแล้วทุกคนแบบมากินด้วยกันเงี้ย
อืม
ชอบบรรยากาศการกิน
ถ้าสำหรับโบนะครับเมนูอาหารเกาหลีที่ชอบที่สุดเลยอะที่เห็นแล้วนึกถึงพูดถึงเกาหลีคือนึกถึงเลยก็คือ
อืม
ทากาบี้ครับ
ทาคาบิอืม
ใช่เพราะชอบกินมาก ตอนไปเกาหลีนี่คือ มื้อที่แบบกินทากาบี้ก็คืออร่อยที่สุดแล้วแบบมีความสุขมาก
มีความรู้สึกว่า เคยไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันไหมยังไม่เคยเนาะ
ยังไม่เคยครับ
แต่พี่เคยไปบัวเคยไปใช่ไหม
โบเคยไปตอนเด็กๆตอน
อืม
นานแล้ว
อืมถ้าจะให้นึกถึง ดาราเกาหลีที่เป็นไอดอลของก้าว โหยาวมันมีหลายคน
อ๋อมีหลายคน
<laughs> ก็ เลือก อืมไข่ครับจินยง
อืม
ไม่ใช่จงอินครับ
จงอิน
จงอิน
คือใคร
ไข่
ใคร
ไข่
ใครอ่ะ
ไข่
ใครอ่ะ
ไข่ EXO อ่ะ
อ๋อครับ
ใช่ เขาชอบคือชอบ ที่เวลาเขาเต้นอ่ะรู้สึกว่าแบบเขาเท่มาก
อืมไหนลองโชว์หน่อยสิ
อืม เอ้ย
สำหรับโบนะครับถ้าให้นึกถึงซูเปอร์สตาร์เกาหลีอะว่าชอบใครมากที่สุดใครเป็นไอดอลมากที่สุด โหมีหลายคนเลยแบบ ลีมินโบ
<laughs> เออ
เทอร์โบกอม
เอ้ย
รู้จักว่า
ไม่คนชื่อไม่คนชื่อ
ลีมินโบไง
หรอรู้จักแต่ลีมินโฮรู้จัก
อ่า <laughs> ไม่แต่ที่ชอบที่สุดนะครับก็คือชอบจีรากอนครับ
อืม
เขามีสไตล์เป็นของตัวเองเขาเป็นตัวของตัวเองชอบครับ
อืม ที่ประทับใจก็ น้องเป็นคนที่แบบตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำพยายามในทุกๆสิ่งที่จะทำแล้วก็ จะต้องทำให้สำเร็จครับชอบตรงที่แบบน้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจจริงๆครับ
ประทับใจตรงไหนเหรอครับประทับใจตรงที่ พี่ก้าวเป็นคนมีความสามารถพี่ก้าวเป็นคนเก่ง แล้วคือพี่ก้าวอ่ะ เขาเรียกว่า ทำการบ้านดีใช่คือถ้ามีการบ้านอะไรคือทำแบบหมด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  ฮะ ขำอะไร
ก็ดี
ก็ดีไงชมพี่ก้าวขยันเนี่ยตั้งใจ
โอเค
ใช่ ทำการบ้านไง
เวลาเจอแฟนคลับอ่ะ ชอบให้โบทำท่าเนี้ยให้ทำท่าเสือ
อ๋อท่านี้ท่าเสือครับ
เออและชอบให้ก้าวเป็นกระต่าย เพราะว่า โบบอกว่าโบดุโบเป็นเสือ อืม เสือได้ทำท่าเสือ ดุด้วยขู่ด้วย ก็เลยให้พี่เป็นกระต่ายไง
ถ้าให้พูดถึงแฟนคลับนะฮะก็คือ ตอนนี้รู้สึกมีแต่คำว่าแบบขอบคุณเนาะเพราะขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันมาแต่ที่ผ่านมามันมีช่วงโควิด
อืม อืม
ที่ทำให้เรา อาจจะห่างกันไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็ขอบคุณมากๆที่ยังแบบติดตามกันยังรักกันอยู่อย่างนี้ครับขอบคุณมากครับ
อืม ใช่ครับ อยากจะขอบคุณแล้วก็ อยาก เป็นกำลังใจให้กันนะครับเป็นกำลัง พี่ๆแฟนคลับก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราพวกเราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ
จะเป็นกำลังใจให้
พี่ๆแฟนคลับเหมือนกันเพราะขอบคุณมากๆขอบคุณจริงครับแล้วก็ เติบโตไปด้วยกันก้าวหน้าไปด้วยกันแล้วก็จับมือกันก้าวเดินต่อไปแบบนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูหม้อไฟเกาหลีกันแล้วพร้อมไหม
บูเดชิเกะเหรอที่พี่ก้าวชอบอ่ะนะ
ใช่
อ่ะ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ
ลุย
นางเอกเพราะว่าเรามีทั้งพระเอกมีพระเอกแล้วนางเอกแล้วก็มีนางเอกมาอยู่คู่กับพระเอกใช่ไหมใช่ครับอันนี้ก็เป็นซอสจุนจังของเรานะครับที่เราเตรียมไว้นี่คืออยู่คู่กันรามยอนแล้วก็โปะไปเลยด้วยซอสจุนจังเลย